มาดูไก่ป่าธรรมชาติกันครับในตอนสายๆว่าไงลูกนะนี่นะ นะว่าไงหาพ่อ ไหน หาพ่อสวัสดีครับสวัสดีญาติทำก่อน สวัสดีครับ สวัสดีญาติทำก่อนสวัสดีครับ ผมมีนาครับมาหามาเนี่ย กำลังโตเป็นหนุ่มแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีญาติทำดิสวัสดีครับโอ้ มานี่มาหาเร็ว หาอะไรกันนะ ฮะงอนแดง ยึกอะไรกันนะ หืม ดูไก่ป่าธรรมชาติตอนสายๆ ไปหากินแล้วเพิ่งมา ดูใกล้ ไปหากินเพิ่งมากัน ไปเที่ยวกันเนี่ยไปเที่ยวกันเพิ่งมาเนี่ย ไปเที่ยวกันเพิ่งมา แบ่งกันเจนแบ่งกันเจน วันนี้วันพฤหัส วันพฤหัสที่เท่าไหร่ ยี่สิบหก ยี่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ป่าธรรมชาติตอนสายๆนะครับ อ่าว่าไงมาจิกขากัน อ่าว่าไงครับ หาพ่อ หาพ่อแล้ว อ่ะนอนแดงมา นอนแดงมา อ่ะนอนแดงมาเนี่ย จับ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 อ่ะ สวัสดีครับเขากล้องหน่อยเขากล้องหน่อย โอ้ อันนี้มา บุญใหม่วันนี้แล้วบุญใหม่หูขาว อันเนี้ย ไปเที่ยวไหนมาไปเที่ยวป่าพาน้องไปเที่ยวป่ามัน โตแล้วเป็นหนุ่มแล้วหางย่อยเลย บุญใหม่
เสียงอินทรีมา
เสียงอินทรีมาแล้ว
เฮ้ยเสียงอินทรีมา
ฮะเสียงอินทรีเด้อระวังเด้อ เสียงมาแล้วเสียงมาแล้วทุก
พาลูกรถมาทั่ว
ทุกตัวอยู่ในความสงบนะครับ อยู่ในความสงบกันนะครับ เด่นดินก็มีครับเด่นดิน ดูเด่นดินดิ ดูตัวเล็กเด่นดินดิ เด่นดินกันนี่ครับโอ้โหฝุ่นกุ้มเลยทั้งแม่ทั้งลูกเลย งอหน่ายเลย คุณรอดคุมดีๆนะลูก ผู้คุมกฎ เด่นดินครับอาบดินอาบฝุ่น ไปเที่ยวมามาอาบฝุ่น บ้านนี้เราไปไหนนะบ้าน บ้านนี้ไปเล่นตรงไหนล่ะ โอ้อยู่ในโอ๊กมันเงียบกิ๊บเลย ทำอะไรกันครับ เอามากินปวกมามามา มาไม่นามา อ่ะมามาเอาเนี่ยมา นี่อ่ะ อ่ะเนี่ย กินปวกกันแล้ว อ่ะ อืม เงียบเงียบเงียบชวนไปกินแต่ปวก กินหมดวันอ่ะ อืม เห็นไหม โอ้ยเหยียบคอกัน ตามสหาย โตละโตละเมนาโตละ ไหนตาทิ้งหน่อยสิ อันนี้มาอ่าตาทิ้งหน่อยเขาโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีตำรวจครับสวัสดีครับผมเป็นหนุ่มแล้วครับหงอนจ่องเลย <laughs> ตาใส่เปลวเลย ติ้งหน่อยติ้งหน่อยตาติ้งหน่อยก่อนโอ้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  จุ๊บ โอ้เหยียบคอเลยเป็นไง อ่ะ อันนี้ อร่อยไหม แซ่บ แซ่บไหมครับ แซ่บไหมครับ ว่าไงครับ เที่ยวป่ามาแล้ว พักผ่อนตามอัธยาศัยแล้ว สุ่มดูสิ หลังมันแป๊บเลย เย็นเนี่ยฮะ ฮะ ฮะ เอามีลูกดำมาด้วยโอ้ลูกดำอ๋อ ลูกน้องดำ ลูกน้องดำโตแล้ว มากินอยู่เขาเฉยเลย แม่ไปฟักไข่ตรงไหนดูนี่ แม่ไปฟักไข่ เอามันใหม่ อ่ามันใหม่โตเป็นหนุ่มแล้ว มันใหม่บุญโชค บุญรอด อ่าตัวไหนดื้อนี่ ทำเข่าห้อยแหละ คนงามนี่นี่ เก็บกินให้หมดนะครับ อ้าวจิกกันอีกอ่ะ มาแล้ว อืม โชคแมปแมป อร่อยไหม ดูน้องให้ดีนะไปทาน้องไปเที่ยวป่าดูน้องให้ดีนะดูเหยี่ยวกันด้วยนะ เข้าใจไหมอืม อืม อืมอืม อืมอืมอืม โอ้เป็นนมละหงอนช่องเลย หงอน หงอนแหลมปิดเลย หางยาวเปื่อย ธันวาเป็นหนุ่มละธันวา แม่กำลังฟักไข่อยู่ ธรรมชาติไก่ป่าอันสายๆนะครับ โตหนุ่ม โตหนุ่มรูปหล่อ มาแล้วมาแล้วตุตะตุตะมาแล้ว บุญใหม่มาแล้ว สวัสดีครับมาไงครับกินอะไร หืมกินอะไรวิ่งมาอ่ะ กินข้าวอ่ะ จับ จับ อร่อยไหม อ่าแบ่งกันกินแบ่งกันกินอ่ะ อืม แบ่งกันกินครับ อืมอ่ะ อืมงึงงมีบ่นด้วยมีบ่นด้วยอ่า
เออไม่เคยไม่เห็นสักที่เนาะ
อ่ะอ่ะ หูขาวจ้วมาเลยเอา ไปเที่ยวมานี่ไปเที่ยวป่ามากันเนี่ย อืม อ้าวนี่รุ่นไหนแล้วมาหลอยกินทางหลังนี่ ฮะ <laughs> รุ่นไหนมาหลอยกินทางหลังอ่ะ อ่ะ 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 ลูกน้องดำ จากมาตรงไหนไปชวนไก่ฟ้าพญารอมาไปชวนไก่ ดำมาอีกแล้ว อ่ะ อ่ะบนไม้อ่ะ กินแล้วดูน้องให้ดีนะ ดูเหยี่ยวให้น้องด้วยนะ ใจไหม ดูเหยี่ยวให้น้องด้วยนะ หมดละโบเบ๋ โบเบ๋ หูขาวจั่วเลยครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับไปไปกินแล้วไปพัก ไปเที่ยวป่า ดูเหยี่ยวให้น้องเลยนะ <laughs> สวัสดีครับ นี่ล่ะ หงอนช่องเลย หงอนยาวมันพญานาคเลย หางยาวเปื่อยเลย ตอนนู้นหางยาวเลย ว่าไงครับมีนาครับ หมอยังนะ ฮะ ไปยังครับโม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 ก่อนมาโมโมโม เอาโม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  เอามีนาโมเอาโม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  เอาโมก่อนโมก่อน โมก่อน โมก่อนครับ <laughs> โมก่อนตุ่ม นี่ เอาโมก่อนโมก่อนอ่าโมโมโมอ่า โมก่อน เห็นแล้วก็พักผ่อนกันดู ดูก็ล้าน สลอนเลยนะ เห็นแล้วพักผ่อนกันสลอนเลยครับ ดูเยอะไอ้น้องด้วยนะ เดี๋ยวกำลังอาละวาด ว่าไงครับ ว่าไงครับ อันนี้หาบ่ ว่าไงอันนี้สวัสดีครับผมไม่นะครับผมโตเป็นหนุ่มแล้วครับตะทิ้งหน่อยๆก่อนตะทิ้งหน่อยๆตะทิ้งหน่อยๆอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สาธุครับที่รับผม ผมรับชมผมกันนะครับ สวัสดีครับรับชมคลิปนี้ผมนะครับผมมีนานะครับ โอเคเออ <laughs> อ่า เออ วันนี้วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบหกนะครับกุมภาพันธ์นะครับ หกห้านะครับ สวัสดีตอนสายๆครับบอกสิ ตาหน่อยๆก่อนตาหน่อยๆ <laughs> อ่าหมอบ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  <laughs> อันนี้มานี่มานี่เอากินกินกิน กิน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  อ่า <laughs> นี่นี่เอากินกินกิน ต้องให้รางวัลให้รางวัล มีไหม มีไหมให้รางวัลไหม มีไหมลูกกินหมดแล้ววะ กินหมดกันแล้ว อ่ะนี่เนี่ย นี่อยู่ตรงนี้นี่ เนี่ย ให้รางวัลให้รางวัล หงอนแดงโล่เลย หงอนชมพูเลยอ่ะ นี่ ให้รางวัลให้รางวัล อ่าให้รางวัลให้รางวัล มาแล้วให้รางวัล อย่าจิกกันลูก แบ่งกันกินครับแบ่งกันกินครับ แบ่งกันกินนะครับ แบ่งกันกินนะครับ อืม นะ ไปเรียกหาพ่อ ไปเรียกหาพ่ออ่ะหาพ่อก่อนอ้าม สวัสดีครับ ผมมีนาครับมาริยาทำสิ ผมโตแล้วครับงอนชมพูแล้วครับ <laughs> จับทานี่อยู่เลยตะหน่อยๆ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  ตุ้งนิ่งตุ้งนิ่ง สวัสดีครับดูงอนดูงอน งอนงอนแฉ่งเลยงอนแฉ่งเลย <laughs> สวัสดีครับที่รับชมผมครับผมโตเป็นหนุ่มแล้วผมจะขันให้ฟังนะครับ อ่ะอ่ะกินต่อไป ไป อ่ะกินไป อ่ะ อ่ะกิน อ่ะอ่ะเนี่ย อืม อ่ะ มาเร็วอ่ะ อ่ะมา อืม อ่าระวังยอระวังยอนะนะ อ่าขอเสียงรอหน่อยขอเสียงรอหน่อย ขอเสียงรอหน่อยครับดูรุ่นเล็กกว่านี้รุ่นรุ่นมีนา ขอเสียงรอหน่อยครับ อ่าลงมาเนี่ยลงมา อ่าลงมาเร็วอืม อืม อ่าดูมวยคู่เอกครับ อ้าวยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นอ่ากรรมการมีกรรมการด้วยอ่า เอายกที่หนึ่งเริ่มขึ้นอ่ามวยคู่เอกตอนสายๆครับ <laughs> ตีกันเอาคุณโชค เป็นกรรมการให้น้องหน่อยเด้ออ้าวธันวาเนี่ยธันวาแต่ธันวานั่นนี่ <laughs> ตีกันน้อง ซ้อมกัน เป็นไงครับโอ้โหฝ่ายแดงวิ่งออกไปเลยครับฝ่ายน้ำเงินยังอยู่อันนี้ <laughs> พี่กับน้องครับซ้อมกันเฉยๆครับ ซ้อมกันครับไม่มีอะไรครับ อ่ะ ซ่อมกันเฉยๆครับไม่มีอะไรครับ โตเป็นหนุ่มแล้วสลอนเลย นี่นี่เจ้าถิ่นมาแล้วนะ อ่า <laughs> เจอตัวนี้เอามีแอบอยู่ตรงนี้ด้วยเอา อ่าอ่าสาธุ สาธุครับผมรับชมคลิปนี้ครับไก่ป่าธรรมชาติครับตอนตอนคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้สายๆนะครับสาธุ